ไม่ใส่แล้วผ่อน อาหารสุดยอดของอาหาร ข้าวเหนียวร้อนๆใส่ไมค์กันแป๊บนึง ภาพมันเหมือนไกลๆไปนะ เดี๋ยวพากินบรรยากาศ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test สวัสดีทักทายจ้า เป็นไงได้ที่ไหมได้ที่กระติบข้าว โอเค ได้ที่ไหมได้ที่ โอ้ตัวหนังสือมันเล็กไปหน่อย ทานตะวันพัทักทายทุกคนนะจ๊ะ ไม่ขีบเขาก็มีอันเดียวเฮียเบิร์ด เขาเอาไม่ขีบไปถ้าขั้วกลางคนอยากกินปลานิ่นแต่ป้าไม่อยากกินได้กินปิ้งปลาทู เราอยากกินปิ้งปลาทูร้อนๆไงทุกคน มันจะหอมมาก <laughs> เจ้านี่เขามาทุกรอบนะข่อยปิ้งปลาทูเจ้านี่สิมาลักกินมันเป็นโครงไก่ ป้าไหมเจ้าเข้ามาทำไมเนี่ยไม่ใช่โครงไก่นะนี่เป็นปลาทู ข่อยปิ้งปลาทูกินอยู่หน้าออฟฟิศข้าวห่อนๆหอมมากเลย ปิ้งปลาทูห่อน เขาก็กินในครัวกลางแหละค่อยบอกว่าค่อยวันนี้ค่อยไม่อยากอยู่ในแสงนีออน ค่อยอยากอยู่แบบนี้ ย่างปลาทูร้อนๆกับข้าวเหนียวร้อนๆด้วยข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้ว ไลฟ์สดนี่เหมือนมันอยู่ไกลอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรดูในคลิปก็ได้ป้าถ่ายคลิปไว้อยู่ กินข้าวต่อเลยบอกคือหอมจ้ะ บ่ต้องใส่ได้ขีบหรอกมือปีนเอา เป็นของที่ชอบมากถ้าปลาทูมันสดๆสวยๆอย่างนี้นะเฮ้ยรายการเลยล่ะ หอม ว่า <laughs> ดังเลย เขาอยากกินปลานิ่นคอยอยากกินปลาทูมันคนละแนวมากันมันนั่นนะ ปลานิ่นก็จะได้กินนะก็จะได้กินย่างจนนั่งเฝ้าจน คอยอยากกินเท่านี้เนี่ยอยากกินเท่านี้เนี่ย ข้าวห่อนๆสร้างปลาทูสูว่าเขาห้อยเกลือมันซะก่อน กระปุกเกลือเขาก็มีไว้คอยโดยเฉพาะคนได้ ระหว่างที่เรารอปลาทูทุกคนก็นี่แหละ ระหว่างรอปลาทูแล้วก็ข้าวโรยเกลือไปก่อน หอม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  อย่าบอกใครเชียวอย่าบอกใครเชียวข้าวใหม่ด้วยนะข้าวใหม่ปลามัน ปลาเนี่ยพวกเขาว่าข้าวใหม่ปลามันเนี่ย นี่คือกระปุกเกลือทุกคน มีประจำออฟฟิศ ออฟฟิศคนอื่นเขามีเงินมีทอง <laughs> ค่อยมีเกลือ อยู่ประจำออฟฟิศ ไม่มีด่านเลยป้าวาสันว่าโอ้ยช่องป้าแตน Channel เนี่ยมันว่ามีด่านยังวะ ไม่รู้ไลฟ์ถูกช่องหรือเปล่า กินข้าวห้อยเกลือทาน ชาปิ้งปลาทูสุก อย่ากินเค็มมากมาถามว่าจ้า โรยไปแค่เม็ดสองเม็ดเกลือน่ะบริเวณห้วยหลาย กล้องไกลไปไหม บางคนบอกมีด่านอยู่ เขาทานไปข่อยซ้อมก่อน ปลาทูข่อยสิสุกบ่นี่ ปลาทูสุกแล้วก็หนาวแล้วบาดนี้มันมีไฟฝิง กินแจ่วไม่ได้เพราะว่าปากเจ็บอยู่ กำลังกินข้าวเหนียวเหมือนกัน นึกว่าก่อกองไฟว่าสันว่าที่แรกมันก็ก่อกองไฟอยู่ที่แรกแต่ว่ามันนั่งใบตองมันเบิดขอข้าปิ้งปลาทูซะก่อน ปิ้งปลาทูแล้วก็สิก่อกองไฟผู้เดียวข่อย เก็บใบตองมาใส่ หอมมากเลยหอมมากเลย มันหิวเข่าบ้าง ไปอยู่คนเดียวเหรือจ้าอยู่คนเดียวที่ไหนเนี่ย FC ตั้ง100 กว่าตอนนี้100 กว่าแล้ว ดูกับ FC ก็ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งกับเกลือกับปุกหนึ่งกับปลาทู2 โต หอมหลาย นานแล้วนะที่ไม่ได้ เขาว่าจะทำครัวเล็กๆว่าจะทำครัวเล็กที่หน้าบ้านในบ้านนั่นแหละ แต่ลุงเสือบอกมือก็ยังไม่ทำไม่ค่อยสักที ค่อยก็เลยได้มาปิ้งอยู่ออฟฟิศเหมือนเดิมเนี่ย มันสุกแล้วบ่เนี่ยปลาทูมันสุกแล้วละ มันเตาเรามันสูงไปหน่อย มันหิวโพดนะตอนนี้นะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ อยู่คนเดียวค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าก็จะทำงานกับแอดมินไง เดี๋ยวต้องเตรียมแพ็คของ อดใจไม่ไหว ปลาทูมันหอมโพด เดี๋ยวปลาทูหอมโพดหรือว่าข่อยหิวอ่ะ ถนนป้าเขากินกุ้งกับปลานิล หรือว่าเตาเฮามันสูงโพดบ่เอาเตาลงอีกบ่ โอ้เคยปั่นดินเผามันติดกัน บ่คือแล้วบ่คือเตาเฮ็ดติดกันแล้ว มั่งเตาแล้วบาด รับประตูนะจ้าประธานจ้า มาได้กินข้าวมาได้กินข้าว <laughs> ให้หนังมันพองจักหน่อยแน่ว่าซั่นว่า พองอยู่พองอยู่มันกำลังเหลื่อม มันกำลังเหลื่อมมันกำลังเหลื่อมมันกำลังตึง ปลาทูต้องปลาทูสดๆปิ้งใหม่ๆฮ้อนๆ เล่มไปเล่มมาสิอิ่มก่อน ย่างปลาแต่เอิญกินข้าวว่าซั่นอยู่ เอิญกินปลามันก็บ่อิ่มอะเนาะเอิญกินข้าวซะก่อนแล้วมันจังอันนั้นสิเอิญกินกับแนวใดเอิญกินแต่ข้าว คันปากบ่เจ็บนี่ตำแจ่วใส่ผักหอมแจ่วหัวปลูกมานี่โอ้ยสุดยอด อะไรได้ ไม่เคลียร์ทานข่อยเฮ้ย ถ้าปากไม่เจ็บนะทุกคนนะตำแจ่วหัวโปกเข้ามานะ มันสุดยอด นี่ขนาดปลาทูยังไม่ร้อนนะเนี่ย ข่อยกินไปเครื่องโตแล้ว แซ่บแซ่บ ไอแอนบอกค่อยเอาให้ค่อยเอาช้อนพริกเอา คุณแอนคุณเบกกี้สวัสดีตอนเย็นค่ะ ยังได้เหมือนเดิมทุกคนเสื้อก็ยังได้เหมือนเดิมนะ2 แถม 1นะ วันนี้กระดาษอยู่กับแอนแล้ว ไม่ได้พกกระดาษ คือมือแต่ป้าว่าสันว่า พากินบรรยากาศทุกคน พากินบรรยากาศ นั่งอยู่ในความสลัว นั่งกินข้าวคนเดียวที่ไหนนั่งกินตั้งหลายคนเนี่ย สมีไผคือข่อยเหมือนข่อยนั่งกินปิ้งปลาทูอยู่คนเบิ่ง200กว่าผู้ใด บ่ได้เว้าให้เว้าหยังผู้ใดนั่งกินปลาทู นั่งกินปลาอ่างคนเขามาเบิ่ง มันขาดอย่างเดียวเนี่ยมันขาดแจวหัวโปกกินบ่ได้กิน ก็ได้กินได้อยู่นี่ตำแจ่วใส่แค่เกลือ ทางโน้นไลฟ์สดหรือเปล่า ฝากเม้นไปบอกย่าชีตำแจ่วใส่เกลือให้ค่อยหน่อย โทรศัพท์ค่อย ตั้งสับลาบอยู่ ทางโน้นเข้าไลฟ์สดไหมฝากไปบอกหน่อย ตำแจ่วหัวโปกไม่ใส่ปลาร้าให้ป้าหน่อยวะ ใส่แต่เกลือกับพ่อ พริกเกลือหอม ถ้ามาช้าเนี่ยข้าวมันจะหมดกระติบแล้วเด้อ กินไปกินมากข้าวสิเบิดติ๊บนึงแล้วเด้อ อ๋อปลาจะหมดแล้ว แมงลืมขวลืมข้าว ปลายังไม่ร้อนเลยเนี่ย ลืมพริกปลาลืมพริกปลา